นะครับ พูดจาพูดคุยแนะนำตัวเอง เป็นใครมาจากไหนใครส่งเข้าประกวดนะฮะ
ร้องไห้ดิร้องไห้ดิ
นะครับจาก เทศบาลตำบลทุ่งแต้ครับน้องมิววันนี้ นะครับจะมาร้องเพลง นะครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องไททานิกครับพร้อมแล้วครับ เสียงประเมินดังกับบทเพลงที่มีชื่อว่า My Heart Will Go On
Every night in my dreams, I see you, I feel you, and then now I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you one two time I hold you, and my life will always Go on. Near, far, wherever you are, and you here in my heart, my heart will go on and on. You're here. There's nothing I fear, and I know that the hardest go on. We'll stay forever this way, and you stay in my heart, and my heart will go on and on. Thank you. ให้คนทั่วไปได้เห็นให้บ่อยมากที่สุดนะคะนั่นคือซอฟต์พาวเวอร์อันดับแรกนะคะต่อมานะคะวิธีการโปรโมทที่สองเมื่อผู้คนนะคะเห็นแล้วว่าผ้าลายตูมกาเนี่ยสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะมันก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมให้ ทุกๆคนนะคะหันมาใส่ใจและก็ให้ความสำคัญ ซึ่งไม่แน่นะคะวันหนึ่งมันอาจจะบูมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะและก็ต่อจากนั้นนะคะเราอาจจะมีการพัฒนาโดยการส่งออกขายนะคะอาจจะเป็นเริ่มจากในชุมชนก่อนนะคะในจังหวัดนะจากนั้นไปยังจังหวัดอื่นๆและใหญ่ขึ้นนะคะระดับประเทศภาคอื่นๆนะและมากไปกว่านั้นนะคะได้ข่าวมาว่านะคะทราบมาว่าจังหวัดยโสธรของเรานะคะมีการส่งออกสินค้าที่เป็นพื้นเมืองอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือหมอนขวัญผ้าขิดของบ้านสีฐานนะมีการลงขายในเว็บอเมซอนนะคะถ้าหลายๆท่านเคยสั่งของจากเมืองนอกจะทราบดีนะคะเพราะฉะนั้นผ้าลายตูมกาดิฉันเชื่อมากๆเลยค่ะว่า จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์และสามารถลงขายในเว็บ Amazon หรือว่าให้ชาวต่างชาติได้เห็น อย่างเช่นกางเกงช้างนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อตำแหน่งธิดาตูกาของปีนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเล
หมายเลข
ข สิบสองครับ อ่าทั้งสามท่านมายืนหน้าเวที ที่เหลือครับที่เหลือนะครับเดี๋ยวน้องขยับ อ่าไปอยู่ในแถวเลยไปอยู่ในแถวเลยขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสรชัยคองยศครับนายอำเภอเมืองยโสธรมอบรางวัลชมเชยให้กับสาวงามนะครับ
หมายเลขไหนคะ หมายเลขไหนนะคะ โอ้โห กองเชียร์ยังคึกคักเสียงดังนะคะ
อันนี้ไม่ได้เรียงลำดับหนึ่ง สอง สามนะจะเอาเข้าไปก่อน นะครับได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขห้าครับ อ่าหมายเลขห้าขยับมาด้านหน้านิดนึง โอเค คนที่สองครับคนที่สองที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเล
หมายเลขไหนคะ
ข สิบสี่ครับ มาขยับมาข้างหน้าเลย อีกหนึ่งท่านเท่านั้นครับที่จะไปลุ้นมงกุฎสายสะพายพร้อมกับตำแหน่งธิดาตูกาของปีนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเล
หมายเลข
ข สิบสองครับ อ่าทั้งสามท่านมายืนหน้าเวที ที่เหลือครับที่เหลือนะครับเดี๋ยวน้องขยับ อ่าไปอยู่ในแถวเลยไปอยู่ในแถวเลยขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสรชัยคองยศครับนายอำเภอเมืองยโสธรมอบรางวัลชมเชยให้กับสาวงามนะครับ เดี๋ยวให้น้องโมมินะผมประกาศหมายเลขโมมิก็จะบอกชื่อ ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อเล่นใครส่งเข้าประกวด หมายเลขอะไรดีครับอันดับสามครับ หมายเลข ห้าครับ ขยับมาตรงนี้
ค่ะพี่แชมป์ ค่ะ feel นี้คือเหมือน Miss Universe เลยนะคะ
เดี๋ยว ผมผมเชื่อเลยว่าทุกท่านตื่นเต้น ไม่แพ้สองสาว เราจะให้สองสาวบอกความรู้สึกให้กันและกัน เดี๋ยวให้หมายเลขสิบสองพูดถึงหมายเลขสิบสี่ก่อนวันนี้ครับเชิญครับ
ก็เอ่อก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนใช่ไหมคะ เหมือนกับทุกๆคนที่ทำเต็มที่นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ
อ่ะ หมายเลขสิบสี่พูดถึงหมายเลขสิบสองหน่อย
ค่ะสำหรับหนูก็คิดว่าเราก็ทำเต็มที่ทุกคนนะคะ อยากขอบคุณแบบเพื่อนประกวดสาวงามทุกคนเลย แล้วก็เรามาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าโอเคมากแล้ว ผลจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญค่ะ ขอให้เราโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคมา มาฟังผลการตัดสินมุมิเราหลบสองสาว ขออนุญาตประกาศประกาศรางวัลธิดาตูมกาเลยนะครับฟังดีๆนะครับคนที่ผมประกาศคือธิดาตูมกาคนที่ไม่ได้ประกาศคือได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาตูมกาจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทมงกุฎและสายสะพายรองอันดับหนึ่งจะได้รับเงินสด สี่พัน บาทพร้อมสายสะพายพร้อมแล้วครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ Ladies and gentlemen the winner is โอ้คืออินเตอร์ครับเถอะ ญาติเพิ่นฟังบ่ออกขออนุญาตประกาศหมายเลขเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ หมายเลขอะไรดีครับสิบสอง สิบสี่หรือสิบสี่ สิบสองเอาอย่างนี้เรามา test กองเชียร์หน่อยกองเชียร์หมายเลขสิบสองอยู่ไหนครับ กองเชียร์หมายเลขสิบสี่ ธิดาตูมกาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข สิบสี่ครับน้องเหมือนไหมครับ
หมายเลขสิบสี่นะคะนางสาวพกาพันธ์รุ่งเรืองศรีหรือว่าน้องเหมือนไหมนะคะส่งเข้าประกวดโดยเทศบาลตำบลตาจอ